สวัสดีครับ ผมตะวันฉายพีเคสัญชัยมวยไทยยิมครับ ผมป่วยครับ ผมป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ครับ ก็เลยขอเลื่อนรายการไปหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่ามันมีอาการสะดุดซ้อมครับ ร่างกายตอนนี้ก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็เหลือเวลาอีกเดือนหนึ่งน่าจะ คิดว่าน่าจะเต็มร้อยครับ ไม่ไม่ได้กังวลอะไรครับ ก็ทำฟิตร่างกายแล้วแก้เกมบนเวทีให้ดีครับ basic เราเป็นนักเป็นมวยไทยอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก เป็นกติกาที่ผมรักครับ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับ เกมว่าจะครบยกไหมเหรอ ผมว่า ห้าสิบห้าสิบ พี่ นวมเล็ก แล้วก็พี่เขาก็หาจังหวะดี เราก็ดักต่อยดีอะไรเงี้ย ผมคิดว่าต่างคนต่างพลาดกันได้ ก็ถ้าพี่เตะเขาเตะโดนผมก็หลับแค่นั้นเองครับ เตะไม่โดนก็ของของผมบ้างแล้วกันครับ คิกบ็อกซิ่งมันก็ตั้งแต่ต่อยไฟต์ล่าสุดมามันก็มีดราม่าเนาะน้อยๆนิดนึงเนาะเอาสักตั้งมาคนที่ดูถูกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสักวันหนึ่ง จะทำให้ดูครับ ฝากถึงแฟนคลับครับ ใครที่อยากมาเชียร์ก็มาเชียร์ที่สนามฝากมาเชียร์ด้วยนะครับ ก็ฝากซื้อตั๋วรีบๆซื้อตั๋วครับ ใครที่ไม่ว่างจริงก็ฝากดูทางช่อง เจ็ด เอช ดี ช่อง สามสิบห้า ครับ แล้วก็มาเชียร์กันเยอะๆถ้าใครมาเชียร์นะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับตอนนี้ร่างกายความพร้อมก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ก็สมบูรณ์แล้วครับต้องเกินร้อยครับสำหรับไฟต์นี้ครับไม่ใช่แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ต้องเกินร้อยครับรู้สึกมั่นใจมากขึ้นครับสำหรับการสำหรับความมั่นใจในในไฟต์นี้ครับไฟต์แล้วก็มั่นใจนะครับ แล้วก็มันก็มีความมั่นใจมากขึ้นครับ มันมีความกระหาย จากอยากได้รับชัยชนะมากขึ้นครับ ไฟต์นี้ก็ไม่ได้หนีอยู่แล้วครับ การยืนแรกอยู่แล้วครับการต่อยกลางเวทีอยู่แล้วครับประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครั้งนี้ยากครับเพราะว่าผมก็ต้องการที่จะกระชากแชมป์กลับให้คนไทยทั่วประเทศทั่วประเทศไทยเหมือนกันครับตอนนี้เรายังพูดถึงไม่ได้ครับว่าเกมการชกจบยังไงแต่ถ้ามีโอกาสก็ ยังหวะนับเนาะก็ก็ต้องรีบปิดเกมให้เร็วที่สุดครับในวันศุกร์ที่ยี่สิบสองนี้ครับหรือว่าวันลุมพินีครั้งที่สี่ผมครับผมก็ฝากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วประเทศครับช่วยเชียร์เป็นกำลังใจกับนักชกชาวไทยทุกคนนะครับผม
สวัสดีครับ ผมทองพูน พีเคครับ ก็ช่วงก่อนหน้านี้ก็พัก รักษามือครับ เป็นอาการบาดเจ็บที่ข้อมือครับ ก็สำหรับสภาพร่างกายตอนนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็ฟิตซ้อมออกกำลังกายวิ่งเล่นเวท อยู่ตลอดครับ สำหรับคู่แข่งครับก็เป็น เอลลิสบาโบซ่าครับ ก็ก็เป็นนักมวยต่างชาติครับ ก็เป็นนักมวยฝีมือแข็งแรงครับ รวดเร็วครับ เรื่องความตื่นเต้นนี่ก็เป็นเป็นเรื่องปกติครับ ก็ไม่ได้กังวลอะไรเลยครับ โฟกัสตั้งใจซะมากกว่าครับ สำหรับเกมในไฟต์นี้เราก็ตั้งใจไว้ว่าก็คงจะสนุกครับ ก็น่าจะบวกกันทุกๆยกเลยครับสำหรับไฟต์ที่ จะชก เป็น ONE Fight Night สิบเจ็ด ครับ ก็วันที่ เก้า ธันวาคมนี้ครับ ฝากพี่ๆชาว เอฟ ซี ทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ทองพูนด้วยนะครับ ก็เจี๊ยบก็ตั้งใจซ้อมมากครับไฟต์นี้ พยายามจะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดครับ